นั่นไง ต้องติดตามต้องกดติดตาม
Facebook ใช่ไหม Facebook
ฮัลโหล
BFC
ฮัลโหล
น้องบีจะไลฟ์สดน้องบีต้องบอกล่วงหน้าด้วยนะ โอเคไหม เผื่อพี่หลุดพูดอะไรไป โอเคไหม
โอเคครับ
เออ
ไลฟ์แล้วเหรอ ไลฟ์แล้ว
Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now am found. Was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. How precious did
That grace appeared the hour I first believed. Through many dangers, toils and
สวัสดีครับ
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 ครับ
ครับผม วันนี้ครูจะทำอะไรครับ
อ๋อวันนี้ครูจะยำคุณโล
ไม่ยำ
ยำคุณโล
จะยำโล
จะชวนคุณโลมายำ
มายำ เหมือนกันดิ
จะยำกัน
วันนี้ทำยำอะไรครับ
ค่ะ เราจะยำแบบตามใจเราเพราะว่าของมันมีอยู่แค่นี้ นะคะอันนี้คุณเรารู้จักไหมที่เขาเรียกว่าอะไร
แหนมหรือว่าหมูยอ
เก่งมากเก่งเขาเรียกว่าหมูยอใส่เลยนะ
หมูยอครับผม
ก็ยำตามเรื่องตามราว อันนี้อันที่สอง คุณโลนี่คืออะไรรู้จักไหมคะ
อืม ไข่เค็มเหรอครับ
ไข่เค็มแดง
ครับผม
นะคะและนี่
ต้นหอม
ครับ
หัวหอม
อ๋อหัวหอม
แล้วก็ผักชีนะคะ
ผักชี
หัวหอม
หัวหอม
เก่งมากวันนี้วันภาษาไทยนะคะ
ครับ
ค่ะวันนี้วันที่1 สิงหาคม เป็นวันภาษาไทย
เป็นคุณครูด้วย
อืม
นี่เขาเรียกว่าอะไรคะ
มะเขือเทศเชอร์รี่ครับ
มะเขือเทศนะคะ ภาษาไทยวันนี้เป็นวันภาษาไทยแต่คนไทยเนี่ยเป็นคนที่มีความสัมพันธ์ที่ดี อันนี้หมูยอนี่ภาษาจีนเรียกว่าอะไร
หมูยอเรียกว่าหัวถั่วย หัวถั่วย
โหถ้วย เดี๋ยวครูจะพูดว่าโหถ้วย แล้วไข่เค็ม
ไข่เค็มก็
เค็มไข่แดง
เสียนตั้น
คะ
เสียนตั้นหวัง เสียนตั้น
ครูจะเปลี่ยนเป็นได้ดังหวังดีไหม มันออกเสียงยากมาก หัวหอมอ่ะ
ต้าชง ชง
ตาชง
อันนี้ถูกครับ
ฮะ
อันนี้ถูกนะคะ แล้วอันนี้เครื่องยำนะคะเครื่องยำก็จะมี มะขามน้ำมะขามเปียกแล้วก็พริก ขี้หนูนะคะ
ครับ
นะเครื่องน้ำยำภาษาจีนเรียกว่าอะไรอ่ะ
น้ำยำไม่รู้ครับเพราะว่าไม่มีอะไร มันคงไม่มี
เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ
อาจจะเป็นแบบ
ชาติไทย
สลัดใช่ไหมสลัด
น้ำสลัดที่มันเผ็ดๆน้ำสลัดที่มันเผ็ดๆนะคะ
ซอสสลัด
ใส่
แล้วเราก็คนคนคนไม่ต้องชิมนะคะ ได้กลิ่นหอมไหมคะ
หอมหอมครับ
หอมภาษาจีนเรียกว่าอะไรคะ
好香啊好
คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปเจี๊ยะกัน ภาษาไทยคือรับประทานและกิน โอเคค่ะ
นะคะ
อืม
เราจะเคลื่อน นะคะ ฮันแน่
เรา จะพร้อมที่จะรับประทานด้วยกัน หอมไหมคะ ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนได้กลิ่นหอมแล้วเป็นยังไงคะ
สวัสดีครับ หอมมาก
หอมมาก น่าทานนะคะ หิวแล้วงั้นเราก็ต้องโมทนาก่อนนะคะไม่มีใครทักเราเลยว่าเราใส่ชุดสวยมานี่เป็นชุดที่เราเตรียมมาเพื่อทำอาหารโดยเฉพาะในช่วงโควิดนะคะคุณจะต้องทานได้อย่างสบายใจเตรียมพร้อมนะคะถามว่าเราจะถอดได้ยังมันร้อน
ถอดได้แล้วครับถอดได้แล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่มีคัดนะครับไลฟ์สด
นะคะก่อนอื่นนะคะ น้ำหนักคุณต้องลดแน่ๆเลยก่อนอื่นนะคะก่อนที่เราจะร่วมกันรับประทานอาหารด้วยกันนะคะเราจะต้องโมทนาก่อนนะคะ เด็กเด็กๆร้องได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับกอดอกด้วย
นะคะ เราจะขอบคุณพระเจ้าด้วยกันนะคะด้วย วันนี้เราเริ่มต้นด้วยเสียงเพลงแล้วเพราะฉะนั้นเราจะ ขอบคุณพระเจ้าด้วยเพลงนะคะ เราร้องด้วยกันไหมคะ
ครับ
เราจะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับอาหารนี้นะคะ
1 2 3โมทนามีอาหาร
ดอกไม้บาน
และแดดฝน ให้พ้นภัยมีสุขแสนสบายถวายโมทนาอาเมน
คิดถึงวันวานตอน 7-8 ขวบ
เวลาเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับอาหารเป็นภาษาจีน
我们感谢主给我们这么多东西吃。ขอบคุณพระเจ้าที่ อวยพรเรากับอาหารเยอะ
แล้วเป็นภาษาอังกฤษน่ะ Thank you Lord for everything to me อะไรเนี่ยมีไหมเพลงอย่างเงี้ย ตอนเด็กๆนะก็จะมีเป็นเพลงภาษาอังกฤษ แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่กล้าร้องแล้วกลัว
ว่าอะไร
เดี๋ยวไม่ได้กินกัน
ว่าการโมทนาขอบพระคุณมีไว้เพื่ออะไรครับ
อ๋อ คือ หลายคนก็แซวกันว่าเฮ้ย ฉันเป็นคนเตรียมอาหาร ทำไม ไม่ขอบคุณฉัน นะคะ ทำไมขอบคุณพระเจ้านะคะหลายคนก็รู้สึก sorry แล้วก็รู้สึกเสียใจแล้วก็รู้สึกแม่อุตส่าห์เตรียมอาหารทำไมลูกมาขอบคุณพระเจ้า เราขอบคุณนะคะสำหรับ คุณพ่อคุณแม่และเราก็ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่ได้จัดเตรียมอาหารให้เราขอบคุณนะสำหรับเลี้ยงเราวันนี้แต่คริสเตียนเนี่ยจะขอบคุณพระเจ้าเพราะเห็นว่าพระเจ้าเองเนี่ย เป็นผู้สร้างสรรพสิ่งทั้งสิ้นที่เราเห็นเนี่ย นะคะอาหารนะพระเจ้าเป็นคนสร้างพระเจ้าเป็นผู้ที่เริ่มต้นสร้าง
สมัยนั้นสมัยเริ่มต้นเนี่ยครับเรากินเนื้ออย่างนี้เลยหรือเปล่าครับครู
อ๋อเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง แหมแล้วจะได้กินไหมเนี่ย
โอ้ย คือตอนนี้เราให้ทุกคนทานได้แล้วนะครับทานไปด้วยกินไปด้วยนะครับ
อ๋อ ทาน โอเคนะคะในพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยนะคะบอกว่า
ในพระวจนะของพระเจ้าบอกว่าเมื่อเดิมนั้นไม่มีอะไรเลยนะคะไม่ต้องเกรงนะคะทานไปเลยเพราะว่าชินแล้วกับการทานหน้าจอ
ลืม
จะไม่ได้ทาน โอ้ขอบคุณมากโอ้โหจริงด้วย ในพระวจนะของพระเจ้าบอกว่าแต่เดิมนั้นในโลกของเรานี้ว่างเปล่านะคุณโล
ไข่อร่อย
ไม่มีอะไรเลยว้าว
ไม่มีอะไรเลยนะคะแล้วพระเจ้าเนี่ยนะคะ ได้ทรงสร้างจากที่ไม่มีอะไรเลยนะคะ ตะกี้นะคะเราก็ได้พูดถึงผักพวกเนื้อต่างๆรู้ไหมคะว่า พระเจ้าสร้าง กี่วันกว่าจะได้ของพวกนี้มาเนี่ย
วันเดียวพุ่มขึ้นมาเลยหรือเปล่าครับ
งง น้ำตาไหล
อร่อยไหม
อร่อยภาษาเหนือพูดว่าอะไรครับพี่แดง
ลำขนาด
ลำขนาด
แซ่บ
ภาษาใต้ครับครู
ร่อยจังหู
ลอยจังหู้
ร้อยตอนนี้ร้อยขึ้นหูแล้ว
ลอยขึ้นมูกแล้วตะกี้ลอยออกหูเลย
ตุ้ย
พระเจ้าเนี่ย ทรงสร้าง นะคะ
อันนี้นะ
ทีละอย่างทีละอย่าง6 วัน แล้ววันที่7พระเจ้าก็พัก
ครับ
เพราะฉะนั้นวันที่พักเนี่ย เราเรียกว่าเป็นวันสะบาโตที่คริสเตียนเราไปโบสถ์เนี่ยเราไปหาพระเจ้า
อ่า
วันที่7นั่นเองนะคะ วันที่คือพระเจ้าพักผ่อนเนี่ย ไม่ใช่พักเล่นนอนนะคะแต่มันเป็นการที่แบบ
หยุดจากการงานแล้วก็เข้ามาพักผ่อนเหมือนเราเนี่ยเราก็ต้องทำงาน6 วันแล้วเราจะต้องยก1 วันเนี่ยนะคะเข้าไปสู่การพำนักเข้าไปสู่การพักผ่อนกับพระเจ้าเข้าไปหาพระเจ้าเข้าไปพบพระเจ้า
พักผ่อนในพระเจ้า
แต่เดิมพอพระเจ้าสร้างแล้วนะ พระเจ้าสร้างพืชผักในวันที่3
วันแรกๆเนี่ยพระเจ้าจะสร้างฟ้าสร้างสวรรค์สร้างแผ่นดินจนเรียบร้อยหมดแล้ว
สร้างน้ำจนมันพร้อมที่จะมีผักปลูกขึ้นมาได้แล้วพระเจ้าก็สร้างผัก พืชผักต้นหมากรากไม้เนี่ยในวันที่ 3
เนื้อ
สติ
เนื้อเนี่ยไก่เนี่ย
สัตว์ สัตว์ปีก
ทั้งสัตว์ปีกสัตว์บกสัตว์น้ำเนี่ยพระเจ้าสร้างในวันที่5นะคะ
พระเจ้าบอกให้เราทานมันได้เลยไหมครับ
Oh no Oh no แต่ก่อนมนุษย์เนี่ยมนุษย์สองคนแรกรวมทั้งครอบครัวของเขาด้วยนะ เขาเป็นมังสวิรัติสัตว์ทุกอย่างเขาไม่กิน
เขายังไม่รู้ ว่าอร่อย
มันเพิ่งมาอะไรตอนหลัง
อ่าอ่า
แต่ก่อนมันเป็นเพื่อน
อ่าทีนี้ใครอยากรู้เรื่องนี้โดยละเอียดกรุณาชวนพี่น้องมาฟังที่โบสถ์ได้
น้องนิ่มอร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะ
หลายคนคงชินหน้าเราแต่ยังไม่ชินหน้าน้องนิ่มเนาะ
อ่า
หน้าใหม่ค่ะหน้าใหม่
น้องนิ่มชื่อจริงชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อมัลลิกาค่ะ
โอ้
เอ๊ะน้องดิ้มมาเชื่อพระเจ้ายังไงอ่ะ
เริ่มตั้งแต่ศาสนาพุทธบ้าง เจออะไรเราก็อ่านดู เราก็เริ่มรู้สึกว่าตัวเองค่อนข้างจะสนใจมาทางคริสต์ ซึ่งเราก็เดินหาไปตามโบสถ์ที่เรามองเห็นเท่านั้นเอง
ทำไมมาอยู่ตรงเนี้ย
จุดสำคัญที่ทำให้เราเดินตามพระเจ้า
จุดสำคัญก็คือ สมมติว่าเวลาที่เรากำลัง รู้สึกว่าเราต้องการความช่วยเหลือ
ครับ
ทีเนี้ย เราก็จะร้องขอกับพระเจ้าเหมือนกับว่าเอ๊ะแล้วมีพระเจ้าจริงหรือเปล่าเอ๊ะจริงหรือเปล่ามีแต่ความสงสัยอยู่ในใจด้วยความยากลำบาก ดันทุลังตัวเองมาแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเลิกถามแล้วล่ะว่าจะมีพระเจ้าหรือไม่มีพระเจ้า เรารู้สึกว่าเราขอยอมลงตรงนี้แล้ว แล้วก็จะไม่ขอแล้วล่ะแต่ขอให้พระเจ้าอยู่กับเราแค่นั้นแหละ แต่ขอให้พระเจ้าอยู่กับเราแค่นั้นแหละ คือเหมือนกับจากที่เคยถามตัวเองว่ามีพระเจ้าไหมคือยอมหมดอะไรเงี้ยแล้วเราก็ได้รับคำตอบตอนนั้น
ยอมจำนนพระองค์เจ้าค่ะ ลูกยอมแล้ว ลูกวางแล้ว อาเมน
อาเมน
พระเจ้าอวยพรนะครับ
พระเจ้าอวยพรทุกคนนะคะ